ก็นี่ไงมันเสีย เวลานี้ลมมันไม่ดี
อ่า
เนี่ย มันเสียเห็นไหมมันตัดก๊อกเห็นไหมโตไม่ได้อะ
มันไกลไป
คาคาดีอย่างนั้นไม่ได้อะ
ทาไม่ได้นะได้ยุงกัดเขานะ
เอายุง
อืมอืม
มันใกล้ไงเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเขาต้องอยู่ตรงนู้น
ยุ
นี่เขาจะจะมานอนกันกับคุณยายเนี่ย ได้ไหมเนี่ย
นะ
เออเนี่ย
อืม
ได้เปล่าอ่ะ
เอาถามเลยแกแกว่าแก
อืมดี
ไม่ยาย
อืม
แกเป็นอะไรกับฉัน แกเป็นอะไรกับฉัน
เออ
อืมอืม
ฮะ แกเป็นอะไรกับฉัน
ก็
เออ
ก็ก็ก็ค่ะก็เป็นอืมเดี๋ยวก่อน
เป็นไรอ่ะ เป็นไรอ่ะ
เป็นไร
เป็น
เป็นไรอ่ะ
เป็นเป็นเป็นแม่ของไอ้พี่พิชิต
อ้าวกลายเป็นแม่ของพิสิทธิ์ไปแล้ว
อืม
เอ้ยนี่เป็นตลกแล้วด้วยทีแรกเขาบอก อยู่ดีๆเขาบอกอะไรแกเป็นแกเป็นอะไรกับฉันนะมุกนี้มาแล้ว
อืมเลยเนี่ย
ก็กางเกงใน
เออ
แล้วนุ่งกางเกงในอันนี้แล้วก็นอนเยี่ยวได้ ไม่ต้องลุกมาเยี่ยว เอาไหมล่ะ
อะไรนะ
นุ่งแล้วไม่ต้องลุกเยี่ยวเยี่ยวใส่นี่เลย
เดี๋ยว
อืม
เออ
เอาไหมล่ะแต่จะรำคาญมันจะมันร้อน เยี่ยวแล้วมันจะแฉะ
อืม
แฉะแล้วเดี๋ยวมันคันถ้าเยี่ยวเองได้เงี้ยพูดรู้เรื่องงี้ไม่เป็นไรไม่ต้องนุ่งหรอก
อืม อืม
เที่ยวก่อนคนนั้นมาโอ้โหพูดไม่รู้เรื่องเลย
เดี๋ยว
อืมเยี่ยวก็ไม่รู้ นอนเยี่ยวงั้นเนี่ยก็ต้องเอาเตรียมไว้เนี่ยคือยายคนนั้นมา
อืม อืม อ่า
เออยายคนนั้นน่ะ
ยายคนไหน
ยายคนที่มาเมื่อเที่ยวก่อนน่ะ เออยายคนนี้ใจดียายคนเนี้ย <laughs> ยายคนนี้ใจดี พูดรู้เรื่องทุกอย่าง
อืมอืม
อืม
อืม
ใส่ปะล่ะใส่ให้
อืม
ใส่ไหม
อืม
ใส่ไหมใส่เปล่าใส่ให้ ใส่แล้วอย่าแกะออกนะ
มันร้อนมันใส่เนี่ย
อืม
อากาศมันร้อนด้วย
อืม
เดี๋ยวคัน
ลูกดีอย่างเลยไอ้พี่
อืม
อืม
ลูกตั้งห้าคนเนี่ย
แสดงว่าอีใหญ่ไรมาแฝงเนาะ
อืม
บอกไปพูดถึงว่าเป็นแม่ของอภิสิทธิ์
อืม อืม
สบายดีไหมล่ะไปอ่ะ
ไปไหน
แล้วที่ไปมาสบายดีไหม
ไปไหนมาล่ะ
ไปไหน
ฮะ
บอกไปไหนอะ
ก็ไม่รู้ไง
ไม่ถามไปไหน
ถามเฉย
ก็ไป เออ ก็อยู่มันก็อยู่เฉยๆนะ
ๆเออไปก็อยู่เฉยๆอ๋อ
แกก็ แกก็เป็น
ฮะ
เป็นญาติกันกับผม ผมก็เป็นญาติกับแกเออ
อ๋อ อ๋อโอเคได้เลย <laughs> พูดพอด้วยพูดพูดผมด้วย
อืม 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 อืมอืม
ผมมันคือใครไม่ใหญ่
อืม
ผมอ่ะ
ผม
ผมอย่างนี้เหรอ ผมที่อยู่บนหัวนี่เหรอดำๆนี่เหรอ หรือผมคือตัวเรา
อืม ผมผมชื่ออะไร
ผมคือ อ๋อ ผมคือตัวเรา
อืม
อ๋อผม
ผมผมคือผมเนี่ย
อืม อืม
ผมก็ไว้เขาไว้ใช้แทนผู้ชายไม่ใช่เหรอ
อืม อืม
เออ ผมก็มา
แกมีลูกกี่คน
แกมีลูกกี่คนแก ตัวแก
ฮะ
แก
เออ
แกมีลูกกี่คน
มีคนเดียว
อ้าวมีกี่ใช่เหรอ
เออ
เออใช่ไหม
มีคนเดียว
เออ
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 อืม
คุยกัน
อืมลูกน้อย
อ่ะแล้วแกเรามีลูกกี่คน
อืม
อ่ะคิดละ มีลูกกี่คน ฮะ แกมีลูกกี่คน ไม่ตอบละ
อืม
ไม่ตอบละ
อืม
เดี๋ยวพูดเองเราจะขำนะ
ลองอีกครั้ง
เดี๋ยวพูดถ้าพูดเองเราจะขำ
อืม ใช่
ฉันน่ะ
อืม
ก็หลานตาเล็กตาเล็กก็เป็นผัวไอ้มือเดียว
ใช่สิ
เออไอ้ไอ้ไอ้ขวัญเมืองจะตายไปนาน
ไม่ใช่เขาพูดเรื่อง เรื่องที่มันก็เป็นคงจะเป็นแบบนี้นะ
อืม
แปดสิบเก้าแล้ว
อืม
บอกอายุเท่าไหร่เนี่ยแกเนี่ย
อืม
อายุเท่าไหร่แล้วแก อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
เขาบอกมันเก้าสิบเท่าไหร่อะเก้าเก้าสิบเก้าหรือไงไม่รู้ มันไม่รู้ไม่มันมัน
เก่งนะเนี่ย
มันมันมันคอยจะลืมอืม
เก่ง
อืม ไม่เก่ง
เก่งแล้วขนาดนี้ก็เก่งแล้ว
มันได้ มันมันได้แต่นึกเอา
อืม
นึกเอาว่าคนนั้นเป็นเป็นเป็นหลานคนนี้เป็นเป็นน้อง
อืม
เออนึกเอางั้น
นึกถึงเขานะ
อืม
แต่เขาก็ไม่มา
ทีนี้ก็เขามั่งเรามั่ง
ไปหาเขาไม่ได้ อืม
อืม
นึกถึงเขาอืมอืมใช่
อืมอืมอืม
อืมแกไม่รู้ไงเขาอยู่ตรงเนี้ย บ้านที่บ้านฉันเนี่ยจนทำนากิน
อืม อ่าก็เหมือนกันนะฉันก็ทำมาทำนากินเหมือนกันอืม
อืม
จน
เออลำบาก
อืม
อืม ดูหน้าก็จริงจังมากเลยนะ
อืม
จริงจัง
อืมจำจำหน้าไว้
เออเออ
อืม
จำหน้าไว้เออว่าให้จำหน้าไว้เอาเลย
อืม เดี๋ยวไปเจอที่ไหนจะได้แบบอ้า
เออทักเนี่ยต้องทักกันเนี่ยเออ
อ๋อแกก็ยังอยู่เลย
เออ
อ๋อแกก็ยังอยู่นะ
เออ
อืม
อืม
เอาไม่ได้หรอกเจอที่ไหนต้องทักกัน
แกถามดีนาเขาอยู่ไหนวะ
ไม่ไม่
ไม่เอาเหรอ
ไม่เอาเครียด
ไม่เครียด
อย่าไปเครียดอารมณ์ดี อารมณ์ดีแล้ว
นั่นแหละเอาเอาต่อต่อก็อะ
เออ
อืม
เขาบอกลมไม่ดี ลมดีแล้วมันถึงจะมา ลมไม่ดีมันไม่มาทำแล้วเนี่ยมันไม่ลมดีลมมันไม่ดี
แกมันรู้เรื่อย
อ่าก็เขาบอกนี่เขาเขียนหนังสือมาบอก
อืม เดี๋ยว
อืม
เอออ๋อไปมุม
เออ
อืมเออแล้วก็แกจะไม่ได้กับเขาอะ
ก็เราไม่ได้เป็นไรกับเขาหรอก ก็คือเราก็ใช้นี่ไงเวลาจะโทรหาญาติอย่างเงี้ย
อืม อืม
เออ
อืม
เวลาเขาลมดีเขาก็จะไปโทรหาเขาก็จะไปตามให้
อืมอืม
ลมเขาไม่ดีเขาไม่ไปแล้วเนี่ยไม่โทรไหมโทรเท่าไหร่มันก็ไม่ติดเห็นไหม
อืมเออจริงจริง
เออ ก็ลมไม่ดี
จริงแกอืม
อืม
ถ้าเขาไม่พอใจเขาก็ไม่ไม่ไม่เอาเป็นเป็นกังวล
เออ นี่แหละ ลมมันไม่ดี
อืม
เนี่ยมันเป็นอย่างนี้แหละ
อืม
อย่างนั้นแดงดวงเลยขำ
พี่น้อง
เออ
หลายคน
อ้าวมีใครมั่งอ่ะ
แต่ว่ามันไอ้นั่น
มีใครมั่งอ่ะ
มันตายตายไปที่เยอะเลย
แล้วแล้วเหลือกี่คนอ่ะ
อืม ก็เหลือเหลือไม่กี่คนละ
ตายอ่ะ
อืม
ตายใครตายมั่ง
พี่ชายเหรอ
อืม
ตายแต่ไอ้นี่แกก็ไอ้แกไม่รู้จักเหมือนกัน
ใครอ่ะ
แต่คนเป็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 นพี่ชายแก
อ๋อ
ฉันก็รู้จัก
เหรอ
อืม
อ๋อ
ฉันเมื่อก่อนฉันเคยมา
อืม
มา มาถึงเห็นที่นี่
อ๋อ
อืม
อ๋อไม่ใช่ใครล่ะ ชื่ออะไร
อืม
ชื่ออะไร
ใช่
พี่ชายอ่ะ ชื่ออะไร
พี่ชายพี่ชายอ่ะ
อ่า
โอ้โห
อืม
มาอะไรมาเขียน
อ่า
ว่า
อ่า
อ่ะ
อ่า
เราเรียน
อ่า
เออ
อืมแล้วก็มาใครเกิดไอ้หลายคนเนี่ยมันมันมันเอ่อมันมันมันเป็นญาติห่างๆกันนะก็ใครใครเห็นก็
ค่ะค่ะ
ก็เออเออแกก็มาแหละ
อ่า
อืม
เขาตายกันไปหมดแล้ว
อืม อืมตายเถอะ
อืม
อืมเนี่ยมันตายเถอะ
อืม
เออนี่ก็เดี๋ยวนี้ก็นี่รุ่นหลังนี่มันเยอะ อืม
รุ่นหลังก็เยอะเหรอ ไม่ตายยังไม่ตายเลยรุ่นหลังเนี่ย
อืม อืมตายก็มี ไม่ตายก็มีกัน
อ๋อ
หลายคน
อืม
อ๋อ
อืม
ตายไปหลายคนแล้ว
อืม
อืม
อะไรเนี่ย
ก็ผ้าปูที่นอนสิปูเอาผ้าห่มปูไว้มันได้ไม่คัน
เออเออเออ
อืม
กล้องถ่าย
ไอ้เฟิร์สกลับมายังไม่รู้ ไม่ดูให้หน่อย
ยังเป็นเป็นที่สถานีมันดับบางไทร
ลมไม่ดีสักทีไม่รู้
ใคร
โทรศัพท์เมื่อไหร่มันจะลมดีที่ไม่รู้อะใช้ไม่ได้ ลมไม่ดีมันก็ไม่มันก็ไม่ให้ใช้
ไม่ได้เขียนกัน
อืม
อืม
อืม อืม เออบทดีก็ดี
อืม
บทบทไม่ดีก็ไม่อยากไม่ไม่ไม่เอาด้วยหรอก
แล้วมันก็เหมือนกันไหม
อืมชนกันเหมือนกัน
ก็เหมือนคนนะ
อืม
คนก็เหมือนกันเนอะ
อืม
ทีก็ลมณ์ดีลมก็ไม่ดีเนี่ย
อืม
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 อย่างคนนั้นน่ะมาโหขี้โกงนะดูเลยเชื่อก่อนอย่างคนนั้นอ่ะ
ใครอะ
ไม่รู้ใครอย่างคนนั้นขี้โกงมากเลย
เพื่อนแกเปล่า
เหรอ
เพื่อนกับแกเปล่าวะ
ใครอะ
เออแกคงไม่รู้จักคนที่โกงหรอก
ไม่รู้
ใครวะ
ฮะ
ใคร
ก็ไม่รู้จักชื่อใครก็ไม่รู้เออลืมลืมไป
ก็อ่า
เออ
ซะละใครมันขี้
เออ
อืม
โกงเออ
นี่คนนี้อารมณ์ดี
กิน
คุยดี คุยดีด้วยนะ
กิน เขากินมะละกอไปเยอะไง
เออ
กินมะละกอไปเยอะอารมณ์ดีอะ
อืม
เมื่อกี้ก็กินบีตาเก้นไปหน่อยกินไปแล้วภาคภาคว่าแกเป็นแกเป็นอะไรกับฉันเลย <laughs> อะรู้จักกันปะเนี่ยคู่เนี้ย
แล้วก็แกมาอยู่เนี่ยกินกินข้าวที่ไหนอะ
เออ
นะ
กินข้าวที่ไหน
อยู่ในครัวนี่ไง
อ้าว
เอออยู่ในครัวเนี่ย
เออ
อืม
อืมขอกวาดท้องเอาเนี่ยมันอืมก็ดี
เออ
ในครัว
กันนะอืม
แล้วนี่ในครัวเนี่ย
อืม
อืมเมื่อเช้ากินกับอะไรอ่ะเมื่อเช้าเนี่ย กินกับปลาหมู
อืม อืม
ปลาหมู
อืม
แพงปลาหมูอ่ะ
อืมเออเออ
เพื่อนกัน
เออ
เพื่อนกับลูกสาวเขาซื้อมา
เดี๋ยว
เออ
อืมเอออืม
กินไหม
ก็แกว่าแกไม่มีไม่มีลูก
ก็นี่ไงคนเดียวนี่ไงมีคนเดียวก็บอกมีคนเดียวไง แล้วก็เขามีเพื่อนไงเพื่อนกับลูกสาวอ่ะ
อืม อืมอ่า
ฮะ
อ่าเขาว่าเองก็เป็นเป็นเป็นญาติกับเขา
อ้าวซะแล้วเลยทั้งที่หนูเป็นหลานไม่ใหญ่เออแล้วแล้วนี่เขาเขาดันบอกว่าหนูเป็นลูกเขาซะแล้ว
เออ อืมอืมอืม
อ้าว แล้วสรุปแล้วเนี่ย
อืม
แกเป็นอะไรกันเนี่ยคู่เนี้ย
อืม อืม อืมอืม
อ้าวมันใครมันใครโกงใครกันแน่วะเนี่ย
อืมเขาเป็นญาติกัน
อ๋อเป็นญาติกันเออหนูเนี่ยเป็นหลานไม่ใหญ่เออเนี่ยที่ที่นอนอยู่เนี่ยเป็นแกน่ะเป็นอะไรกับเขา
เออ
อืม
ก็เป็นลูกเขาไง
อ๋อเป็นลูกเขายิ้ม
อืม ทีเดียวก็กลับไปดีอ่ะทีเดียวก็เปลี่ยนไปอ่ะมันมันมันไม่แน่นอนอืม
ไม่แน่นอนไม่แน่ไม่แน่นอน
ก็มันเปลี่ยนไปเรื่อยแหละ โทร
แน่นอนอีกถ้าลง
ดูโทรศัพท์สิมันยังไม่มันยังอารมณ์ไม่ดีเลยเนี่ย
แน่นอนอยู่คือเข้าลง
เออลมไม่ยิงก็
เออเห็นไหม
เหมือนกัน
ขนาดเป็นโทรศัพท์ไม่มีชีวิตจิตใจนี่มันก็ลมณ์ไม่ดีอีกแล้วเนี่ยเห็นไหม
อืม อืม
แล้วเมื่อเช้าอ่ะ
อืม
เรากินอะไรไป ไม่ใหญ่กินอะไรไปเมื่อเช้าเนี้ยจำได้ไหม
ไม่ได้
อะไรอ่ะ
ก็กินข้าว
กินข้าวกับอะไร
ข้าวกับแกง
กับแกง
อืมแค่ข้าวกับ
อะไร กินข้าวกับอะไร
แกง
แกง อ๋อข้าวกับแกง
อืม
แกงอะไร
อืม
แกงอะไร
แกงแกงไอ้นั่น
ทำอะไรแกงที่บ้านทำอะไรแกงกิน
อืม
กินแกงอะไรที่บ้านที่บ้านอ่ะ ที่บ้านทำแกงอะไรกิน
ลืมลืมไปว่า
ลืมได้แล้วอ๋
กินก็ทอดมัน
อืม
อ
ไม่ใช่เหรอทอดมันปลาหมู
อืม เอะ
ทอดมันปลาหมู
ทอด
เออ
เออ
เออถูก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 เอาทอดทอดมัน
กินทอดมัน
เออทอดมัน
อ๋อเผ็ดไหม
ไม่เห็น
ไม่เผ็ด อ๋อ วันนี้ไม่เผ็ด
อืม
อร่อยไหม
อร่อย
อร่อย อ๋อ
ทอดมันปลาหมู
อืม
อืมทอดมันปลาหมูอะไรกินส้มตำเปล่า
อืม
กินส้มตำมาเปล่า
อืม
กินส้มตำมาเปล่า ส้มตำอ่ะ
กิน
กิน อ๋อ
อืม
ไหว้ใครนะยกมือจัง
อืม
ไหว้ใคร
เขาถามว่าใครไหว้ใคร
ไหว้ใครนะยกมือจัง
ไหว้ใครเนี่ยใครมาเนี่ย
ไม่ใช่ ไหว้ใครเนี่ยมือที่ยกเนี่ย ไหว้ใคร
อืม
มือมือที่ยกเนี่ยไหว้ใคร
เนี่ยไหว้ใคร
ก็ไหว้พระ
อ๋อแหมน่ารักจังเลย ไหว้พระ พระมาเหรอ
เออ
อ้าว แล้วทำไมไม่บอกใครมั่งเลยเนี่ยว่าพระมา เออไหว้อยู่คนเดียวเลยเนี่ย <laughs> จะเป็นไร
อืมอืม
จะไปนะ
อืม
อะไรนะ จะไปพบดวงแก้วเหรอ
อืม
อ๋อ จะไปแก้วหมู่มัน
พระอะไร
อืม
พระอะไร พระอะไรที่มา
พระอะไรมา
อืม
พระอะไรมา เนี่ยไหว้พระอะไร พระอะไร พระชื่ออะไร
อ๋อ
ชื่ออะไรพระอะพระองค์เนี้ยชื่ออะไร
ก็ตอนนี้มันก็พระพระไม่ไม่มีที่อยู่
อ๋อ
อืมอืม
น่าสงสารกันนะ
พระไม่มีที่อยู่ก็พระธุดงค์เด
อืม
เออ
อืม
เออ
อืม
พระไม่มีที่อยู่ก็พระธุดงค์อ๋อ
สงสาร
อืม
พระธุดงค์มา อ๋อว่าเอา
อืม
พระธุดงค์มาเหรอ
อ่า
พระอะไรไม่มีที่อยู่
เนี่ย
อืม
พระไม่มีที่อยู่ได้ไงไม่ใหญ่ทำกุฏิไว้ตั้งเยอะแยะแล้วพระจะไม่มีที่อยู่ได้ไง
ไม่รู้
พระมาจากป่าเหรอไม่ใหญ่
อืม
พระไม่มีที่อยู่เนี่ย พระมาจากป่าเหรอ
มามาจากท่านท่านท่านอยู่ท่านอยู่เป็นอยู่ในในวัดเนี้ย
อยู่อยู่ในวัดนี้ด้วย
อืม
เออวัดนี้วัดอะไร
ก็ว่าวัดใหญ่
วัดใหญ่ชัยมงคล
อืม
อ๋อ พระที่อยู่ในวัดใหญ่
อืม
อ๋อ อ่าพระที่อยู่ในวัดใหญ่ก็แล้วไป นึกว่า นึกว่าพระมาจากป่าแต่ท่านก็ไม่ไปเลยเหรอ ก็อยู่ให้ก็อยู่ให้ไหว้อย่างนี้ตลอดเลยเหรอพระน่ะ
อ่าพระ พระที่ที่ที่ท่านท่านเข้าออกออกมาเข้าเข้าออกมามีหลายองค์
อ๋อ พระมาหลายองค์ด้วย โอ้โห
อืม
เยอะมาก เอาไหว้ซะไหว้ เออ พระมาเยอะก็ไหว้ไป
เอ้า นอนแล้วนะ
ฮะ
นอนแล้วพามาก็นอน
เอาพระมาก็นอนเลยอ่ะไม่ใหญ่เขาสวัสดีพระอยู่เนี่ย เออ
นอน
อืม
คนนี้นอน
อืม
อันนี้ไม่จะนอนยังเนี่ยง่วงนอนยัง
ได้นอน
อ่ะยังนอนก็นอน นอนอ่ะพระไปแล้วล่ะอ่ะสวัสดีค่ะ ยิ้ม เออ
เท่เลย
เออ
อ่ะได้
อืม
แกอายุเท่าไหร่แล้วเหรอ
อืม
หนูเหรอ
อืม
อายุสี่สิบสามแล้ว
เนี่ยนะ
เออ
เฮ้ย
มันเป็นยังไง
อืมอืมมันก็มันก็มันมันก็อะไรนะ
อะไรล่ะ
มันมันใกล้ใกล้กับพระพระธุดงค์
หนูเนี่ยนะ อายุใกล้พระธุดงค์แล้ว
อืม
โอ้ก็ดีสิ
อืม
เออ ใกล้พระธุดงค์แล้ว
อืม
อืม
ก็พระไง
เออ เออพระมา
อืมท่านก็
ท่านก็อะไร
ท่านก็ไปบิณฑบาต
อ๋อ พระธุดงค์ไปบิณฑบาต
แล้วก็ มากินกัน
อ่า พระธุดงค์ไปไปบิณฑบาตมากินกัน
อืม อืม
อืม
แต่แกไอ้นั่น เราไม่ไม่ค่อยรู้จักอะ
เออ
ว่าเขาเป็นคนที่ไหน
เออ
แต่เขาอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้
อ๋อ เราไม่รู้จักเราเห็นแต่พระธุดงค์มาใช่ไหม
อืม
โอเคอ่ะเขาสวัสดีซะ
อืม
หนูเนี่ยนะ
อืม
อายุใกล้กันแล้วเหรอ
อืม
หนูอะอายุใกล้กับพระธุดงค์แล้ว
เออ
ใกล้แล้วใช่ไหม
อืม
อ่า เอาใกล้ก็ใกล้ ใกล้ก็ดีใจด้วย
อืม
อ่า ไงอีก ตาจะปิดแล้วเนี่ยมันง่วงหรือมันยังไง ง่วง
อืม
ง่วงยัง
อืม
อ่ะ นอนแล้วนะ
อืม
เออ พระก็มาแล้ว นอนจะเหยียดขาไป เดี๋ยวหนูออกก่อน
เหยียบแผลเขาเข้าหรอก
ออกแม่เอาไปกระเตะเอาไม่ไม่เหยียบหรอก แล้วสรุปแล้วที่นอนด้วยเนี่ยใคร
อืม
ที่นอนด้วยเนี่ยใคร
ไหน
เนี่ย คนเนี้ย คนเนี้ย
อ๋อ
ใคร
ก็ไม่รู้จัก
อ้าว ไม่รู้จักซะแล้ว
แกแกเป็นคนเป็นคนที่แถวนี้หรือไงก็ไม่รู้แต่ก็ไม่ใช่ญาติแต่เหมือนญาติ
อ๋อทำไมอ่ะ
แก มันก็นับถือกัน
อ๋อที่
นับถือกันไป
ที่มานอนด้วยกันเนี่ย
อืม
ไม่รู้จักกันหรอก
อืม
แต่ว่าถือว่าเป็นญาติกัน
อืม
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง
อืม
ไม่ใช่ญาติกันหรอกไม่ใช่ญาติก็เหมือนญาติ
อ้าว
อืม
ใครลมดีละโทรบอกว่า เขาบอกว่าจะกินรังนกไหม
แล้วทำไมเขาโทรเข้าได้อะ
ก็เคยสั่งรังนกไปไง
ไม่ใช่แล้วที่เราโทรออกไม่ได้อะ
ไม่ อันนี้มันโทรเสียตังค์
อืม
โทรเสียตังค์ เขาบอกว่าจะกินรังนกไหม กินไหม
ไม่กิน
กินไหม
ใครจะไปกินว่ารังนกรังนก
กินป่ะ
กินไป
แล้วเนี่ยแล้วก็เป็นคุ้นเคยกันก็จะนอนด้วยกันแล้วใช่ไหม สรุปอ่ะ เออ ดีละ สบายใจแล้วเนี่ย เรานอนกับคนอื่นได้ ขนาดเนี้ย
อืม
เออ
ไม่ใช่ญาติก็เหมือนญาติ
เออ ไม่ใช่ญาติก็เหมือนญาติ แสดงว่าที่ถูกจ้างเลี้ยงมาไง ก็เลยเขาคงนอนด้วยอ่ะ เนาะก็เลยแบบชินคนอื่นนอนด้วยกันได้ หลับยังอ่ะพี่ใหญ่
อืม
หลับยัง
อืม
หลับยัง หลับยัง ง่วงยัง ง่วงยังอ่ะ
ไม่เชื่อไม่เชื่อหรอก
อ่ะ ไม่ง่วง
แต่ว่ามันก็ไม่รู้จะคุยเรื่องอะไร
อ๋อ ไม่รู้จะคุยละ เอานอนละ หนูไม่กลัวละ ถ้างั้นอ่ะ
อืม
เออ ไม่ใช่ญาติก็เหมือนญาติ
อืม